วันนี้ผมก็ได้พาทุกคนมาที่วัดพงอากาศกันอีกครั้งนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราทำลงไปนะครับ เรามาเที่ยวสะเชิงเทรานะครับ และวันนี้เราก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะพาตลอนไปเที่ยว ทุกวัดในสะเชิงเทรานะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าแต่ละวัดจะสวยงามแค่ไหนครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดโพงอากาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จุดแรกที่เรามาถึงนะครับ เราก็จะเข้าไปไหว้บูชาขอพรเนี่ยนะครับ จุดตรงนี้จุดแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปทางขวามือนะครับ ไปดูพระพิฆเนศองค์นั่งประธานพรนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันด้วยครับ ไป ครับ เราก็ถึงที่ให้อาหารปลากันแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่า ปลาตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มา เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปซื้ออาหารปลาแล้วก็ให้อาหารปลากันนะครับ ไปครับ นี่นะครับเราก็เอาอาหารปลาเป็นที่เรียบร้อยไปครับ เราจะไปให้อาหารปลากัน เรามาดูนะครับปลาตัวใหญ่แค่ไหนครับ โอ้ โหผมบอกเลยปลาที่นี่นะครับ
ทางนู้นหน่อย
ปลาที่นี่ตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราก็ได้มาถึง จุดไหว้ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ องค์ยืนสง่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับ องค์แรกเลยนะครับ องค์แรกจะเป็นสีแดงยืนสง่า สวยเลยครับ แล้วก็องค์ที่สองก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อาจจะมีหกองค์นะครับ ยืนอยู่ เรียงกันสวยๆแบบนี้ ไปเดี๋ยวเราจะไป ไหว้ขอพรกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปตรงจุด ธูปเทียน น้ำแดงอ่ะไปเลยดีกว่าไป อ่ะตอนนี้เราก็ได้มาบูชา พวงมาลัยน้ำแดงธูปเทียนมาไหว้แล้วนะครับไปเดี๋ยวเราจะพากันไปไหว้เลยนะครับ เราก็จะไป ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาไหว้ขอพรกันครับ แต่ตรงนี้ครับจะแตกต่างจากตรงอื่นนะครับ เพราะตรงนี้เป็น พระพิฆเนศองค์นั่งประธานพรนะครับ องค์ใหญ่ครับทุกคนสามารถเข้ามาทำบุญได้นะครับ ที่วัดโพงอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขากำลังสร้างแบบต่อเติมอยู่สวยงามครับเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้บูชาขอพรกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาบูชาขอพรกันนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ องค์นั่งประธานพรนะครับ สวยๆเลยครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดบูชาธูปเทียนนะครับ เราก็จะมาบูชาธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ ใครจะขอพรอะไรก็สามารถเข้ามาขอพรได้เลยครับ ที่วัดโพงอากาศนะครับ
ไม่เห็น
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วผมก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ปูการ์ตูน Channel นะครับ แล้วก็ฝาก TikTok ด้วยครับแอดปูการ์ตูนนะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เพจปูการ์ตูนนะครับ ผมก็ฝากเยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผู้ติดตามผมในคลิปเรียวนะครับ เข้ามาติดตามผมในเพจปูการ์ตูนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ